จักหน่อยแหน่
สวัสดีครับมื้อนี้ก็ได้เมนูเด็ดอีกแล้วครับพี่น้องนี่ครับ เนื้อไอ้กระดูกอ่อนจระเข้ครับเดี๋ยวสิมาทอดกระเทียมพริกไทยครับ กับแกล้มเด็ดๆอีกแล้วมื้อนี้เด็ดพริกไทยครับตำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาลงมือหมักกันเลยครับ พริกไทยลงไปครับผม ผงนัวครับผม เกลือครับ น้ำมันหอยครับผม เป็นแบบกระดูกอ่อนมันครับของเนื้อจระเข้แขบ้านเฮาแหละครับ ที่มักทอดครับ เมนูกับแกล้มนี่สุดยอดเลยครับเมนูนี้ โอเคครับหมักไว้ข้าวค่อยไปทอดกันครับ สุดยอดครับเมนูเนี่ย โอ้พอควรหน้าตาขมักเขม้นเด้อ <laughs> มือทอดได้ก่อน
มือทอดแข
<laughs> มือทอดแข่ได้ก่อนนี่ <laughs> นี่ครับเมนูเด็ดกับแกล้มเด็ดๆเลยมื้อนี้ กับแกล้มชั้นเลิศ โอ้เหลืองงามแล้วครับบัดนี้ สุดยอดเลยนี่
ทอดไปเรื่อยครับทอดให้มันกรอืบ
อ ม เด็ดเด็ดเด็ดเมนูนี่เด็ดแน่นอนเลย ทอดเนื้อแข่ครับกับบรรยากาศยามมื้อแลงมื้อนี้
กินแก่
เอออืม
มื้อนี้ก็กิน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
<laughs> เออ
ใส่กระเทียมก่อนนิดหน่อย
โอ้เหลืองกรอบแล้วครับบัดนี้ แก้วแก้วแก้วเลยเอ้ยเป็นตาแซ่บแต่เป็นตากินตัวนี้
อันนี้
ทอด ทอดกระเทียมพริกไทย
แก่
แข่ครับหรือว่าจระเข้นะครับ เนาะ
อันไหนมัน สุกแล้วก็ออกมาก่อน
ตักออกก่อนครับอันไหนเดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนครับ
ทำไม
อืม โอ้สีสันสุดยอดเลยครับ ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับนะ กำลังสิมืด อากาศเริ่มเย็นๆแล้วครับ ครับเมนูเด็ดเนาะ ทอดจระเข้ ทอดไฟแห้งๆเลยครับยังค่อยกรอบๆ อ่ะโอเคนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทอดแข่เฮา ทอดซี่โครงอ่อนจระเข้เอ้าเสีย นี่ครับผู้ซิมครับผม
โอ้ปานภัตตาคารครับ
เออโว้ยสุดยอดแห้ง
แต่ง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 ปานภัตตาคาร
เออ แห้งก่อนเอาลองซิมมึงดู ทอด
บอกตามบอกเลย
กระดูกแข่ดิ
บ่เคยกินจักเที่ยบ่ทันสิลองเบิ่งเนี่ยทอดแก่
เออนั่นละนี่ละเมนูเด็ดเลยกับแกล้มสุดยอด อืม
อืม ครับ
เสียงยำคือกรอบเลย
อืม อืมคือสอดซี่โครงหมูเนาะ ก็จะเหลืองแซ่บแซ่บแซ่บ
เออ อ่ะ
อืม
เออเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เนี่ยโอ้สุดยอดแล้วครับเนี่ยครับโอ้ย
อืม กรอบดีครับเนี่ยทอดอืม
แน่นอนเลยนี่นี่อ่ะ
ทอดเหลืองๆเนี่ย
อืม
ว้าวเอออืม
โอ้สุดยอดเลยครับเมนูเลยครับครับแก้มเด็ด
แซ่บแซ่บที่โครงหมูเลยครับอืมแซ่บดี
อืม อืม
ประชาทำ
มามามากินทอดแขน้ำกันครับ
อืม หนึ่งเป็น
เนี่ยนะ โอ้เสียงกรอบเลยเจ้ายำเมื่อกี้เนี่ย
ยังกรอบกรอบอยู่อืม
กรอบเลยอืม
กรอบอยู่
อืม เดี๋ยวครับเลือก
อืมกินข้าวเหนียวเนาะ
อืม
หน่อยมันร่องนะมันกินเป็นว่าทอดแจ่
เจ้าเจ้า เป็นเบิดแล้ว
อืม
เดี๋ยวนะ
เวลา
รอดินะ
อืม
บ่เหนียวเลยนะ
มันเหนียวกรอบอยู่
อืม
ทอดซี่โครงแช่ครับ
ซี่โครงแขกระดูกอ่อนนั่นแหละครับน้องมาทอดรอบมือเลยครับเมนูเนี่ยสุดยอดครับมักดีทอด
แซ่บดีอ่ะ อืม
ครับ
เอาท่าเลย
ครับ ครับเด้อขอบคุณครับที่เขามาชมถ้ามากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้สำนีพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
จอดเลยครับอืม